ซื้อ ข่าวร้ายให้ขายเป็นไงครับ เจ๊ง คือผมเข้าใจดีนะครับเพราะว่าเวลามีข่าวดีมาเนี่ยมันจะเพิ่มความมั่นใจให้กับเราในการเข้าซื้อ นะพอมีข่าวร้ายมาก็เพิ่มความมั่นใจให้กับเรานะครับในการขาย นะครับ อย่าไปคิดว่าบนโลกนี้มีความยุติธรรมนะครับ คนเราเกิดมาสวยหล่อก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นอย่าไปหาความยุติธรรมในตลาดหุ้น ในตลาด Futures ไม่มี นะเวลาซื้อซื้อพร้อมกันไหมฮะ ก็ซื้อไม่พร้อมกัน หรือซื้อกันพร้อมกัน แต่ส่วนใหญ่เท่าที่เห็น จะชอบเฮโลซื้อไปพร้อมกัน นะแล้วก็ขายพร้อมๆกัน เพราะอะไรครับ เพราะเวลาเราพวกเรานะครับได้ยินข่าวอะไรสักอย่างเนี่ยครับ เราจะรู้พร้อมกัน เพราะอะไรครับเพราะเราดูทีวี แล้วทีวีมันออก ทุกเช้าใช่ไหมฮะพอมันออกมาเสร็จปุ๊บพวกเราก็ดูทีวีใช่ไหมฮะเพราะเราเป็นนักลงทุนเราต้องติดตามข่าวสาร ครับพอดูเสร็จปุ๊บโหน่ากลัวมากเลยครับคนเราเวลาเสพข่าวมันก็คิดเหมือนกันหมดเลยครับแล้วมันก็ขายพร้อมกันหมด นะเวลาซื้อก็ซื้อพร้อมกันหมด นะปัญหาสำคัญของข่าวก็คือ สังเกตน้ำหยดไหมครับ มันจะมีคลื่นครับ เปรียบเสมือนข่าว ที่หยดลงไปในน้ำ มีคนรู้ข่าวก่อนเสมอ อะไรที่มันออกมาเป็นพับลิกเรียบร้อยแล้ว มันคือ วงของน้ำที่กระเพื่อมไปวงสุดท้ายแล้ว นะครับ เพราะนั้นมันไม่มีประโยชน์ นะครับมันไม่มีประโยชน์ สมัยก่อนผมชอบ ใช้ข่าว แล้วมันก็ไม่ work แล้วก็ไม่ใช้มัน ตอนนี้กลับมาชอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับและทำให้เราเข้าเข้า position ได้เนียนมากขึ้น เพราะอะไรครับสมมุติเราดูเทรนด์ออกแล้วว่ามันขึ้นหรือลง สมมุติมันลงแล้วกันนะครับ เวลามีข่าวดีครับมันจะทำให้ราคา rebound ตัว ครับแทนที่เราจะซื้อตามใช่ไหมครับเรา short ครับ short เมื่อมีข่าวดี จังหวะขาขึ้น new high เรากล้าซื้อไหมครับไม่กล้าหรอกใช่ไหมฮะ เรากลัว new high ใช่ไหมครับ new high ทีไร short ทุกทีเลย นะไล่ short กันตะบี้ตะบัน สุดท้ายครับมันไปต่อครับ พอ cut cut เสร็จปุ๊บ cut loss นะฮะปุ๊บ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  แปลกนะครับแปลกแปลก มันเหมือนเป็นบทละครที่มีคนสร้าง ครับแล้วเราก็เป็น เด็กน้อยผู้น่าสงสาร นะครับ เพราะฉะนั้นข่าวเนี่ยเวลาเสพเนี่ยเสพให้ ให้มีกลิ่นหน่อย ไม่ใช่เสพตรงๆนะเพราะเวลาข่าวออกมาเนี่ยคนมันรู้กันทั้งโลกดู ซี เอ็น บี ซี มันก็รู้พร้อมกัน สี่พัน ห้าพัน ล้านคนทั่วโลก นะฮะ เรารู้ข่าวอะไรที่มันพับบิกอะครับคือเรารู้วงนอกรู้คนสุดท้ายแล้วทุกคนซื้อพร้อมกันหมดเมื่อมีข่าวดีแล้วใครขาย มันก็มีคนขายอยู่หวานหมูเลยครับ ได้ราคาดีด้วยเพราะราคาขึ้นใช่ไหมครับขายเพราะพวกเราทำไงครับซื้อ นี่คืออันตรายของการเสพข่าวเวลาเสพเสพให้เป็นใช้ให้เป็นมีประโยชน์ครับ ทุกวันนี้ผม ชอบอ่านข่าวแล้ว แล้วก็หาประโยชน์จากมัน นะครับข่าวมีความสำคัญติดตามนะครับแล้วก็รู้ให้ลึกดูภาพแมคโครให้กว้างนะครับแต่ต้องใช้ให้เป็นนะฮะ ใช้ให้เป็น อ๋อนึกว่าหาย ขออนุญาตถามครับ เวลาเรา เทรดพวก future เทรดหุ้น future หรือเทรดอะไรก็ได้ครับเราเราเราใช้อะไรเป็นจุดตัดสินใจการเข้าการออกครับ ขอตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างได้ไหมครับ มีใครเป็น เหยื่อ ได้ไหมครับ คุณพี่ครับ <laughs> ขอโทษครับคุณพี่อยู่ใกล้ผม เวลาคุณพี่เข้าออกนี่ใช้อะไรเป็นตัวจุดตัดสินใจเข้าหรือออกครับ เอฟ เอ ซี ดี แมค ดี โอเค เอ่อทำตามเขาได้ตลอดไหมฮะ ได้ตลอด คุณพี่มานั่งฟังผมทำไมครับ <laughs> โอเคใช่ไหมฮะ วิธีการคือต้องตัดใจออกไปใช่ไหมฮะโอเคโอเค นะครับ คือบางครั้งเนี่ยการใช้ indicator ในการเทรดอะไรก็แล้วแต่นะครับ นะฮะสมมุติว่าเรารู้เรื่องเทคนิค เยอะมากเลยนะครับ คือบางครั้งเนี่ย มันมีความกลัวอะไรบางอย่าง ในการที่จะตัดสินใจเข้าหรือออก position นะครับ มันอารมณ์เหมือนคนกลัวผีนะครับนะครับคนกลัวผีก็คือจะห้อยพระเครื่องเยอะๆใช่ไหมครับ นะเพราะเราไม่เข้าใจ นะฮะว่าผีมีอยู่จริงหรือเปล่า หรือถ้ามีอยู่จริงนะฮะแล้วเราก็ไม่เห็นจำเป็นต้องกลัวเลย นะเพราะถ้าสมมุติว่าผีมาหลอกเรา เขานั่นแหละจะเป็นทุกข์ เพราะเขาสร้างเวรกรรมไว้กับเรา เป็นผีที่ไม่ดี ไม่ต้องไปกลัว นะเพราะบาปนั้นจะตกไปกับที่ผีเอง เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวผี เช่นเดียวกันครับ นักเทคนิคนะครับ หลายๆท่านนะครับ มี indicator ในหน้าจอครับเป็นสิบตัวเลยครับเป็นสิบตัวเลยครับ สมัยก่อนผมก็เป็นครับมีเยอะแยะมากมายนะครับแต่สุดท้ายมันก็ อีกห้าตัวบอกขึ้นอีกห้าตัวบอกลง สุดท้ายก็มาหัวก้อยอยู่ดีฮะ คือคือมันใช้มั่วหมดเลย ใช้มั่ว นะครับแล้วก็ค่อยๆลด ลดลด indicator ลง แล้วก็ศึกษามันอย่างจริงจังว่าไอ้อินดี้ตัวเนี้ยมันใช้ยังไง เอาให้เก่งสักอย่างหนึ่ง นะฮะ อย่าไปเปลี่ยนมันเรื่อยๆเพราะถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ย คือคืออย่างนี้ครับ indicator แต่ละตัวเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นสูตรสำเร็จ มันมีช่วงจังหวะที่ทำให้เราได้ตังค์แล้วก็มีช่วงจังหวะที่ทำให้เราเสียตังค์ได้ ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเชื่อไหมครับเราจะมักที่จะไปเจอณช่วงที่มีอาการเสียตังค์ของแต่ละอินดี้เสมอ เคยเจอไหมครับ คือคือมันคือเราพยายามหาอะไรที่มันสมบูรณ์แบบ นะแต่ความจริงบนโลกใบนี้นะฮะสิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดคือความไม่สมบูรณ์แบบ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังความสมบูรณ์แบบ นะครับแต่หาอะไรที่มันพอดีกับเรา นะครับ ปกติเทรดเซ็ตห้าสิบก็น่าจะมีโปรแกรมกันอยู่แล้วนะฮะ หรือใครยังไม่มีโปรแกรมอันนี้โหลดฟรีครับผม เป็นเป็นเป็นของเมืองนอกครับ Millennium นะฮะ เทรด ไม่ใช่เทรดครับเอามาลงโปรแกรมแล้วก็ดูได้ดูมีเซตห้าสิบ ดูเซตห้าสิบได้ นะครับ ความจริงบ้านเราน่าจะมีแพลตฟอร์มแบบนี้บ้างนะฮะ นะเหมือนเมืองนอกเขา ใช้งานง่ายนะครับบ้านเราโอ้ สู้อินโดไม่ได้นะครับ อันนี้ของอินโด work มาก นะฮะ คือบางครั้งเราก็มีความเข้าใจว่าตลาดหุ้นบ้านเรา เจ๋งที่สุดในอาเซียนยกเว้นสิงคโปร์ แต่ความจริงแล้วอินโดไปไกลกว่าเราแล้วครับ อินโดไปไกลกว่าเราจริงๆครับ นะครับเขาเขาเปิด นะฮะที่ไหนมีโบรกเกอร์ห้องแถวได้ครับที่นั่นเจริญ โบรกเกอร์ห้องแถวนะไม่จำเป็นต้องอยู่ออฟฟิศสวยงามหรูหราไม่ใช่นะฮะ โบรกเกอร์ห้องแถวสามารถเป็นโบรกเกอร์ได้ มีครับ นะ เอาไว้ดูกราฟครับส่วนตัวผมผมผมจะชอบดูกราฟนะครับ ดูกราฟ นะฮะ ดูกราฟ มีใครไม่เคยดูกราฟไหมครับ มีไหมฮะ ทุกคนดูกราฟ ทุกคนดูกราฟนะครับ คือคือเวลาเราเราเจ๊งหรือเวลาเราเสียตังค์เนี่ยก็คือง่ายๆครับพอเรา long ปุ๊บมันลง พอเรา short ปุ๊บมันขึ้น หลักการมีแค่นี้กันมีแค่นี้เองหรือพอซื้อหุ้นเสร็จปุ๊บ มันลง ขายปุ๊บมันขึ้น คืออ่าซื้อ ขายหมู ซื้อควาย เสมอ เอาติดดอยติดดอยด้วยติดดอยด้วยอ่า คนเราส่วนใหญ่มักจะติดดอยแล้วก็ขายหมูคำว่าติดดอยหมายความว่าพอซื้อเสร็จปุ๊บราคาร่วงลงแบบนี้ครับ ขายหมูคือ พอราคามัน rebound มานิดนึงแล้วเราก็ขายแล้วราคามันไปต่อครับ แล้วเราไม่คิดว่ามันจะขึ้นแต่มันขึ้นต่อครับแล้วเราก็ไม่คิดว่ามันจะขึ้นไปมั่นใจทีเอสตรงข้างบนนะครับ เพราะอะไรครับเพราะมีข่าวดีครับ ว่าจะไปต่อนู่นนี่นั่น โปรเจกต์สามแสนล้านจะไปได้ต่อนู่นนี่นั่นแล้วเราก็จะไปซื้อกันตรงนี้ครับ พื้นฐานดีครับตรงนี้ครับ สุดท้ายก็ปุ๊บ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  ไม่พอนะฮะมีการซื้อถั่วด้วย ฟิวเจอร์ห้ามซื้อถั่ว ผิดแล้วผิดเลยครับ ห้ามซื้อถั่วนะครับ นะ เพราะฉะนั้น คือเราอาจจะไม่เข้าใจว่าขึ้นเป็นยังไงลงเป็นยังไง นะ เรามีหน้าที่ไปเข้าใจว่าขึ้นยังไงลงยังไงแค่นั้นพอ นะ เพราะเราจะได้ตังค์ก็ต่อเมื่อเราถูกทางใช่ไหมฮะ มีขึ้นมีลง มี sideway แต่ sideway แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เลือกข้างว่ามันจะขึ้นหรือลง แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรยากนะครับประเด็นก็คือพอมันลงแล้วเนี่ย เราเนี่ย จะชอบคิดเข้าข้างตัวเอง ว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้น ใช่ไหมฮะ ลงแล้วไม่ยอมรับปัญหาคือตัวเรา ครับลงก็คือลงนะฮะขึ้นก็คือขึ้น นะครับเราเมเนจตลาดไม่ได้นะครับ เราไม่มีสิทธิ์เมเนจตลาดเรามีหน้าที่ตามตลาด เมื่อใดที่เราคิดว่าเราเจ๋งกว่าตลาดเมื่อนั้นเตรียมตัวเจ๊งครับ คนที่อยู่ในตลาดหุ้นได้อย่างยั่งยืนอยู่ในตลาด Futures ได้อย่างยั่งยืนต้องเป็นคนที่ถ่อมตัว นะครับเมื่อใดที่คุณ อวดอุตริ อุ้ย คำศัพท์นี้ <laughs> นะครับเมื่อนั้นนะครับคุณมีโอกาสเจ๊งสูง นะครับเพราะการอวดอุตริ กำลังจะบอกว่าฉันเนี่ยเจ๋ง นะครับ อาการเจ๋งคือ มีความมั่นใจมาก ตรงนี้ได้แน่ๆใส่เงินไปเต็มที่ ประเด็นคืออนาคตมันไม่มีอะไรแน่นอน เมื่อใดที่มีความมั่นใจเต็มที่เมื่อนั้นความเสี่ยงจะเยอะมาก วินาทีถัดไปราคามันก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับ นะครับ คนที่เข้าใจถึง ราคาที่เปลี่ยนไปในแต่ละวินาทีคือพวก scalper นะครับวินาทีเพียงแค่พริบตามันเปลี่ยนแล้ว นะครับ หลักการง่ายๆครับเรามีหน้าที่รู้มันนะครับว่า ขาลงเป็นยังไงครับ นะครับสังเกตเห็นว่าจุดต่ำสุดต่ำลงเรื่อยๆครับแค่นี้เองครับ ก้นต่ำลงเรื่อยๆหัวต่ำลงเรื่อยๆ แค่นี้เองครับถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วเราก็อย่าซื้อแค่นั้นเองครับอย่าลอง short ครับ จะสังเกตเห็นว่าเวลาราคามันลงเนี่ยมันจะไม่ลงเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับ มันจะมีอาการ rebound ตัวสังเกตนะครับเวลามีอาการ rebound ตัวนะครับประกอบกับมีข่าวดีเข้ามาเสริมนะครับตรงนั้นจะเป็นจังหวะในการ short โอเคนะฮะ จะเป็นจังหวะในการ short บางครั้งเนี่ยเวลาหลุด low ใหม่ๆนะตอนแรกเนี่ยเราอาจจะยังไม่กล้า อาจจะยังไม่กล้า short เลยแต่บางคนที่กล้าก็สามารถ short ได้ตั้งแต่ไม้แรกนะครับแต่ถ้าคนที่ยังไม่กล้าก็รอจังหวะมัน rebound พร้อมกับข่าวดีแล้วค่อยไป short โอเคนะฮะ มีใครไม่เข้าใจขาลงไหมครับ เนี่ยครับขาลง จบ ถ้าเห็นแบบนี้แล้วเราก็อย่าไปซื้อ นะฮะ ไม่มีอะไรยากครับยากไหมฮะ แต่พอไปดูจริงทำไมมันยากยากเนาะยากอ่า ขาขึ้นก็ง่ายๆครับนะฮะ ก้นนะฮะยกสูงขึ้นเรื่อยๆ หัวก็ยกสูงขึ้นเรื่อยๆเห็นแบบนี้แล้วก็อย่าไป short ครับ พยายามอยู่ฝั่ง long เข้าไว้นะครับเวลามีข่าวร้ายๆนะครับทำให้ราคามันย่อแต่ไม่หลุดก้นเก่า เป็นจังหวะในการเข้า long position ครับ นะครับรู้เพียงแค่นี้คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปลงเรียนคอร์สแพงๆแล้วครับแค่นี้หากินได้แล้วครับ นะครับแต่ปัญหาคือเรา เรา คิดว่ามันเฮ้ยไม่ลงหรอก เนี่ยเนี่ยคือปัญหาที่คนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ ทั้งทั้งที่เราเห็นแบบนี้เราก็จะคิดว่ามันเฮ้ยมันไม่ขึ้นหรอก ไม่กล้าที่จะซื้อ
หน้าตามันเหมือนเซ็ตไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับมันคือเซตครับ นะฮะ ผมก็เข้าใจอยู่ดีนั่นแหละว่าทำไมเวลามันขึ้นมาใหม่ๆอ่ะทำไมเราไม่กล้าซื้อ เพราะมันไม่มีปัจจัยพื้นฐานมารองรับใช่ไหมครับ ข่าวดีหรือข่าวที่มีปัจจัยพื้นฐานมารองรับเนี่ยส่วนใหญ่มันจะ ไฮมากๆแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะฮะแล้วเราถึงกล้าซื้อกัน นะฮะ สังเกตนะฮะ เมื่อใดที่ดารานะครับอาชีพดารานะครับ เข้ามาในตลาดหุ้นเปิดบัญชีใหม่ลองเล่นปุ๊บนะฮะ มันมักจะลงเลยครับ พอดีว่าผมมีก๊วนจักรยาน มีใครปั่นจักรยานบ้างไหมครับ ผมปั่นจักรยานครับช่วงนี้นะ ก็มีก๊วนหนึ่ง เอ่อเป็นดีเจชื่อดังคนหนึ่งดีเจวัยรุ่นนะครับชิว เอฟ เอ็ม ใครเคยฟังชิว เอฟ เอ็ม ไหมครับ รู้จักกันในการปั่นจักรยาน นะฮะ ก็คุยกันนู่นนี่นั่น นะฮะ แล้วเขาก็พูดมาเปรยๆว่าเฮ้ยเขามีหุ้นตัวนี้นั้นเล่นหุ้นด้วย นะถามว่าเฮ้ยเล่นมาได้กี่ปีแล้ว ตอบว่า สามเดือน เพิ่งคุยไปเมื่อเดือนสองเดือนนะครับ โอ้โหผมนี่ใจหายเลยครับ สวยแล้ว <laughs> พูดไม่ทันขาดคำครับ หุ้นลงเละเทะเลยครับ เพราะอะไรครับเพราะอาชีพดาราเนี่ยจะเป็นอาชีพที่อยู่วงนอกสุด ที่จะได้รับข่าวสาร นะเมื่อใดคือมันจะมีคนที่คุกฮุกคลุกอยู่ในตลาด คนที่ observe คือเฝ้ามองอีกคนนึงคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการเลย นะ คนที่คลุกเข้าวงในก็คือซื้อก่อน คนที่ observe คือเฝ้ามองอยู่ก็เข้ามาที่หลังส่วนคนที่ไม่รู้เรื่องเลยครับดูข่าวสรยุทธ์บอกว่า หุ้นจะไปต่อนู่นนี่นั่น ก็จะไปซื้อกันตอนนั้นนะฮะ จำทองได้ไหมฮะ new high new high พอสรยุทธ์ออกเสร็จปุ๊บร่วงเลย คือข่าวมัน mass ไปแล้วครับ พอ mass ไปแล้วคน mass mass เข้ามามันก็ไม่มีใครมาซื้อต่อแล้วครับ เพราะคนกลุ่มสุดท้ายซื้อแสดงว่าคนที่เข้ามาก่อนสุดกำลังทยอยขายอยู่ มีแค่นี้เองครับ มีเรื่องเล่าหุ้นเอ่อ Yahoo หรือ Google จะไม่ได้ครับ นะฮะเป็นเจ้าของหุ้น Google ผมไม่แน่ใจ Yahoo หรือ Google Yahoo มั้ง สมมติเป็น Yahoo แล้วกันนะครับ เขาก็เดินเข้าทำงานทุกวันอย่างนี้ครับ แล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาก็ไปขัดรองเท้าและให้เด็กขัดขัดรองเท้าให้ นะฮะเด็กขัดรองเท้าก็ไม่รู้หรอกว่าคนนี้เป็นเจ้าของ Yahoo เด็กขัดรองเท้าถามว่าเนี่ยหุ้น Yahoo ขึ้นสูงมากเลยขึ้นแรงมากเลยได้ซื้อไว้มั่งเปล่า ขนาดเด็กขัดรองเท้ายังรู้เรื่องอะครับ กลับไปที่ออฟฟิศเสร็จปุ๊บเขาขายเละเลยครับ สุดท้ายหุ้น Yahoo ร่วงปุ๊บ ลองสังเกตดูนะฮะ ใครที่ไม่เคยคิดจะสนใจลงทุนมาก่อนนะครับแล้วอยู่ดีๆมาสนใจ เมื่อนั้นเตรียมตัวเพราะเขาจะเป็นไม้สุดท้ายในการรับหุ้นต่อจากพวกเรา หรือพวกเราเป็นคนกลุ่มนั้นครับ หรือเปล่าครับ เบรกเหรอครับ เบรกกี่นาทีครับ แล้วแต่งั้นเบรกสิบนาทีแล้วกัน สิบนาทีเจอกันครับผม อย่าเพิ่งหนีไปไหนก่อนนะครับ